สวัสดีค่ะ ต้อนรับกลับสู่ ช่องโหรดวงกับหมอนบนะ วันนี้ก็มาในเรื่องของ คนโสดวันอังคารนะ ในปี 2567 นะ เฉพาะคนโสดเท่านั้นนะ ให้ผู้เฒ่าแนะนำว่าจะเจอเนื้อคู่ไหมเนาะ โดยมวลพลังงานของคนโสดวันอังคาร วัน ปี 67 นะ เดือนมกราคมกุมภาเนาะ ให้ผู้เฒ่ายิปซีแนะนำเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานนะ คนวันอังคาร ป้านบก็คนวันอังคารเนาะ คนวันอังคารก็จะแนว เรียกว่าตรงไปตรงมาเนาะ วาจาก็ตรงไปตรงมาใจนักเลงอ่ะ ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับเขาเท่าไหร่เนาะ พูดจาเรียกว่า ตรงไปตรงมาชัดเจนในตัวเอง ชอบอะไรลุยๆเนาะ แนวชอบท้าทายความเสี่ยงภัยทุกอย่าง เป็นคนที่ไม่ย่อท้อเนาะ เป็นคนที่ต่อสู้อุปสรรคได้ดีเนาะ คนวันอังคาร แต่อย่าให้เขาโมโหนะ โมโหอะไรเขาก็ เลือดร้อนเหมือนกัน ติดมุทะลุเสียงดังเลยเนาะ ไม่ยอมคนอะ คนวันอังคารนะ ออกแนวว่ามีความทะเยอทะยาน ความมั่นใจสูงอะ คนวันอังคารจะเป็นเช่นนี้เนาะ โอเคนะ วันอังคารคนโสดนะ ผู้เฒ่ายิปซีแนะนำนะคะ ดูซิเป็นไงเนาะ ผู้เฒ่ายิปซีสัมผัสไพ่เนาะ สัมผัสไพ่ องค์ประสิทธินะคะ พนมขอแนะนำเนาะผู้เฒ่ายิปซี7ใบนะ แนะนำด้านความรักคนโสดนะ คนวันอังคาร โอเค 2 3 4 5 6 7โอเคนะ 7เก็บกันนะ 7ใบเป็นไงมาดูกันเนาะ ใบแรกเนาะเป็นไงใบแรกนะคะ Strength เนาะ Strength ใบแรก ใบที่2 3ไม้เท้า ใบที่3 Emperor นะราชานั่งแท่นบัลลังก์เลยนะจักรพรรดิเลย Hangman นะครับ Hangman อัศวินถือดาบครับ อัศวินถือดาบ10ไม้เท้าโอ้บทสรุป The Sun อ้าวได้พบเจอกันนะเนี่ยพวกเธอ The Sun บทสรุปนะ เดี๋ยวเพนบอ่ะ เรียกว่า The Sun เกิดที่ไหนนะก็คือได้พบได้เจอนะ ได้พบได้เจอเนื้อคู่อยู่ฮะ เรียกว่าต้องลุยต้องสู้เหมือนกันน่ะชอบแล้วก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้เนาะถึงแม้ว่าจะมีความขัดแย้งไม่ลงรอยกันเราก็ต้องเรียกว่าปรับความเข้าใจกันเนาะ ลักษณะก็คือ เรียกว่า เจอคนที่อายุเยอะกว่าเนาะแนว พลังงานของไพ่อะสำหรับคู่ของ คนวันอังคารที่จะเจอนะแนวเรียกว่า เป็นคนที่มีอายุมากกว่านะมีความคิดเห็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ นะเป็น แนวอายุมากกว่าเกือบ10 ปีได้นะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ เรียกว่าต้องใช้เวลา <laughs> กันพูดคุยสานสัมพันธ์กันนานเหมือนกันเนาะเนื่องจากความคิดเห็นไม่ค่อยลงตัวกันเนี่ยอันเนี้ย คือคู่ที่มาค่อนข้างสวสูงวัยนะมีความคิดเห็นมีหลักการมีเหตุมีผล รักด้วยเหตุผลน่ะต้องอาศัยกันพบปะกันพูดคุยต่อสู้อุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยกันนะต้องใช้เวลานะเขาเรียกว่าเขาสวสูงวัยแล้วก็ต้องใช้เวลาในการปฏิสัมพันธ์ในการคบหาพูดคุยกันนะแต่ว่าเราชอบแล้วเราก็ต้องลุยไหมอ่ะลุยเพื่อจะได้พบได้เจอได้คบหากันเป็นแฟนกันนะ การที่เราได้คบกับผู้ชายหรือผู้หญิงที่สวกว่าที่อายุมากกว่ามันโอเคนะในเรื่องการใช้เหตุผลเนี่ย ใช้วิจารณญาณการแนะนำการใช้ชีวิตต่างๆด้วยความที่เขาโชคโชนไงตัวเอง นะที่เขา มีความโชคโชนในประสบการณ์การใช้ชีวิตมาเนิ่นนานมากกว่าเราเนาะเขาก็จะแก้ปัญหาอุปสรรคปัญหาอะไรได้ดีกว่าเราเนาะเพราะว่าเราอะตัวเราอ่ะคนวันอังคารเห็นไหมสเตรนอ่ะแข็งนอกอ่อนในเป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยคนวันอังคารเป็นคนเข้มแข็งเนาะ เรียกว่าหาแฟนที่ต้องเก่งต้องเก่งต้องแกร่งต้องเก่งกว่าเนาะถึงจะยอมรับนะคนวันอังคารน่ะ นะคะ เรียกว่าก็ต้องคุณก็ต้องแนวว่าออกไปเรียกว่าพบเจอกันในเรื่องของ ในเรื่องการงานเนาะ พบเจอกันมุมมองไปวิสัยทัศน์กว้าง ออกไปมอง สถานที่ใหม่ๆบ้างเนาะอย่าอยู่ติดย่ำอยู่กับที่เดิมนะมุมมองถ้าจะได้แฟนนะคนโสดคนวันอังคารเนาะ มุมมองว่า ไปเจอในที่ใหม่ๆนะมุมมองนะ แล้วก็คุณลดความแข็งความเถียงตรงคุณบ้างความทิฐิความแกร่งความเก่งของคุณคุณลดลงบ้างแกล้งโง่บ้างเพื่อจะได้เจอ คนรักนะคนรักที่จริงนะ แนวคนอายุมากกว่าประมาณเนี้ยเรียกว่าเขามีความพร้อมความมั่นคงอยู่แล้วแหละ แต่ติดว่าอายุเยอะกว่าคุณจะโอเคไหมคนวันอังคารจะมาแนวนี้นะมกรากุมภานะแต่ว่าต้องเรียกว่าต้องใช้ในเรื่องของ ใจเย็นๆน่ะใจเย็นๆการคบหาน่ะด้วยความเขา มีความคิด ของเขาน่ะเขาเป็นผู้ใหญ่หลักการในการคบมีเหตุผลมีหลักการในการคบหากันเนาะชอบแล้วก็ต้องลุยต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน เรียกว่าพร้อมที่จะแบกภาระอะไรไปด้วยกันมีสิทธิ์แต่งงานได้เดอะซันเนี่ยมีสิทธิ์พระชอบแล้วแบบว่าแนวโน้มจริงจังที่จะคบหากันเพื่อมองในอนาคตละคนแบบนี้เขามองในอนาคตที่จริงจังคุณเนี่ยคนที่อายุเยอะกว่าน่ะ โอเคคนวันอังคารโอ้ดู happy นะดู happy ที่จะจริงจังได้คบหาแล้วมองสายสัมพันธ์ถ้าโอเคแนวโน้มไปทางบวกด้วยกันมีสิทธิ์แบบว่าแต่งงานอะไรกันได้เลยนะครองเรือนกันดูจริงจังกันเลย โอเคดีใจด้วยคนวันอังคารสละโสดสักทีว้าว